สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับแม่สายธัญชนกและ
นั่งเลยค่ะ
น้องกาย
บ๊ายบาย
วันนี้สกายโมบายเพทายนะคะ แม่สายมีลูก3คนนะคะ ส่วนพ่อซ่านั่งกินอยู่ด้านหน้านะคะ ไม่เข้ากล้อง วันนี้แม่สายจะมาพาเด็กๆกินทานแล้วเนี่ยซูชิตลาดนัด
ตลาดใช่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 
5 บาทในงบ 100 บาทนะคะ วันนี้เขา10ชิ้นแถ
เขาแถมสี่ชิ้นเลย
ม 2ชิ้นใช่
ถ้ารวมมาสี่ชิ้นเลย
ใช่ วันนี้เราใช้งบ100 บาทเนาะมาจ้าทานด้วยกันเนาะ
กินเลยนะ
ผักโอเคทานเลยเข้าไป
โอ้ย
อ่ะใครจะตะเกียบตะเกิบแม่
เหยียบตะเกียบ
ตะเกียบตะเกิบแม่ขอเป็นอันนี้แล้วกัน
อร่อย
ตุ๊บอ่ะ
อะไรมี โอโลมา จะมีไหม แม่ไข่ปลาแซลมอนสีเหลืองแม่
อะไรอ่ะ อ๋อมันตีขึ้นจมูกใช่ไหม
น้ำตาขอเบา
ไม่อยากลอง
ทำไมอ่ะ
ลองกินดูสิ
จะเป็นสีเหลือง
มันบอกดีนะ จะฟังดู
ใส่นิดเดียวลูก ออกหูออกตานะ
อืมโอ้โห เค็มๆ
สูญเสียการทรงตัว ทำดีๆอายเขา เมื่อกี้ไม่ถ่ายทานสาหร่ายนะคะ5 บาท ใส่วาซาบิเข้าไปก็ ซูชิดีๆนี่เอง
เราจะมีเหรอ
เก็บตายหายใจ บีบจมูกก็แล้วออกหูด้วยแต่ถ้าเป็นหวัดไล่หวัดดีนะคะเพื่อนๆอันนี้แซลมอนนะคะ
แซลมอน
จิ้มน้อยเดียวพอเนาะ
ไม่จิ้มแล้ว
<laughs> ไม่จิ้มแล้ว <laughs> เฉยๆไม่จิ้มแล้ว
ไม่เสียงดังมากเลยแม่
นี่ค่ะสำหรับเพื่อนๆค่ะ
เกงก็หวังเลย
อร่อย มากเลยอ่ะ
เต็มปากคำใหญ่
ดีนะคำใหญ่ของแท้
น้ำจิ้มหน่อย
ระวังร้องไห้นะคะคนสวย
เอาอีกแล้วอร่อยเลย
ดูโมบาย <laughs> บีบจมูก ไม่ไหว ลองไหม
ขนาดกลิ่นก็รู้อะ
อ๋อเหรอ แค่ได้กลิ่นก็รู้ละไม่ลองละ เดี๋ยวมันไม่อร่อย
อร่อย
ใช่ไหมนี่แซลมอนลูก แซลมอนไข่ปลาเล็กๆอยู่ข้างๆ
กับปลาเล็กปากเลย
โอ้กินแบบนั้นอร่อยอร่อย ไม่สนใจใครอ่ะเนาะ
อยากจิ้มแล้ว
อยากจิ้มก็จิ้มลูกอ่ะ อันนี้แม่นะ ปูอัด นี่ค่ะเพื่อนๆ
คือไข่อ่ะขาวชั่วเลย
ยิ้มหวานนะยิ้มหวานนะ ชีส
มันก็ไม่
แม่ก็จิ้มหน่อยเดียว แม่ก็เข็ด
ร้านน่าจะเข็ดหนักมาก
อันนี้ดีกว่า ยิบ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 อะไร
หยิบปัวจะไข่กุ้งมา
มันอิ่มแทนข้าวได้เลยเนี่ย
นี่เราพูดอะไร
เคี้ยวเหมือนหมู
โอ้ย
นี่มันเป็นอย่างนี้ราคาของมันอ่ะ
แซลมอนไม่จิ้มด้วย <laughs> ลองไหม
ไม่อยากเสี่ยง
ไม่อยากเสี่ยง <laughs> มันอิ่มแทนข้าวได้เพราะว่ามันมีข้าวปั้นเนาะมันก็เหมือนซูชิปกตินี่ข้าวนะคะเป็นคำเลย
ขอแซลมอนเรา อยากมา
เนี่ย
คำใหญ่
หาใจ
ได้เลยลูกอะเอาอันไหนเอาเลยหยิบเลยค่ะ
เลย อร่อยมาก
เอาอีกไหมนี่ค่ะเอาแซลมอนไหมลูกเอาแซลมอนไหม
ให้หนูชิม
อ้าวกินได้ลูก
โอ้อร่อยมาก
ยังไงแม่สายก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์น่ารักน่ารักกับแม่ ไม่ลูกแม่แค่คุยกับพี่ๆเขาเฉยๆยังไม่จบคลิปหรอกค่ะ เพราะว่าเราจะกินให้หมดเลยชิ้นสุดท้ายเลยอันนี้ลูกแม่จะแบ่งกันไหมเนี่ยคนละอันไหม พอยัง
เอาอีกเลย เผ็ดมาก
ทำดีๆลูกกายไม่หล่อ เดี๋ยวออกดี
มันจะปากเลยอ่ะ
แค่ออกหายใจเฉยๆกิน
ๆออกไปหายใจทำไมอ่ะมันฉุนเหรอ
มันฉุนอันนี้เลยแหละ
ออกไปหายใจทำอย่างกับนั่งอยู่นี่มาหายใจแล้วใช่ไหม
อีกรอบ
ขอบคุณฝากเพื่อนๆติดตาม Subscribe กดกระดิ่ง
กดติดตาม ช่องแม่สายชนะโสภาวังด้วยนะ แล้วติดตามนนท์ไทยด้วย
แล้วก็อะไรนะช่อง
นนท์ไทยเอง
โนโน่ไทยเองนะคะเดี๋ยว พี่สกายโนโน่ไทยจะไปคอมเมนต์ของแม่สายก่อนใช่ไหมแล้วให้เพื่อนๆเขาไปคอมเมนต์แล้วหนูต้องไปคอมเมนต์บ้าน
แล้วช่างผู้บอยด้วย
มีสองช่อง
เพื่อนบ้านด้วยนะลูกเขาจะได้ไปติดตามเราไปคอมเมนต์อันนี้ใครจะทาน
หนูยังไม่ได้กิน
พี่โมบาย
หนูกินชิ้นที่สองอันนี้ชิ้นที่สาม
โอเคชิ้นที่2ที่3วันนี้ทำ2คลิปเนาะ ยังไงแม่สายและน้องๆจะมาทำคลิปอัปเดตให้เยี่ยมชมกันเรื่อยๆนะคะ ก็โตตามวัยไปเรื่อยๆเด็กๆก็ทีนี้ก็จะเต็มกล้องไป <laughs> ยังไงขอบคุณค่ะขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย I love you.
I love you. I love you.
mini heart